มาเด้อพี่น้อง มายามด่างนำกันครับ อยู่ในสาของคุณแม่นี่แหละครับ ใส่ด่างเอาไว้ หลังจากที่ไปตัดหญ้ามาเนาะครับเนาะ ตัดหญ้าให้งัวของยายเพิ่น ก็เลยใส่ด่างไว้เส้นหนึ่ง เอ้า คือมิดอิ่มซิมแต่เนาะ ใบเนาะ มีบ่เนาะ พออยู่ได้กินบ่เนาะ โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง มา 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 ปลา โอ้ อันนี้ปลานิล เออ นิลเก่านิลนี่แหละพี่น้อง โอนโตนเลย เอา เดี๋ยวไปเบิ่งจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ไล่ไปแบบยาวๆเลยพูน สาของคุณยายจะได้มาเหย้ากระดอกกระเดะสิบุ มีบ่น้อให้เนาะ เอา ดังจังเนี่ยมาเข้าป่าไม้พี่น้อง โอ้ มาเข้าป่าหญ้า เออ แม่นบ่ ยายเราว่าปลาพันไปพุ่น โอ้ เอา บ่แม่นเด้อ พูด ตัดมาฮอดพุ่น <laughs> ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง น้ำตอนนี้อยู่ประมาณเพียงคางพี่น้องครับ โอ้ย บ่เปียกดอกครับ พูดคุณยายนั่งลุ้นอยู่ทางเทิงพุ่นน่ะ <laughs> เดี๋ยวโทรศัพท์เปียกเด้อพุ่นน่ะ <laughs> วันเปียก วันเปียก เอา ไปเบิ่งนำกันเรื่อยๆก่อน โอ้ สาหน่วยนี่ก็เป็นสา อิหยังเพิ่นเอิ้นหยังก่อน สาของโครงการเนาะครับพี่น้องเนาะ ตั้งแต่ โอ้ย เพิ่นขุดไว้แต่หลายปีแล้ว ซึ่งว่าพรานศักดิ์เนี่ยก็เคยขุดมาอยู่คือกัน ของพวกอะไรนาส่วนผสม หรือว่าของ สปก. ต้น โอ้ย อันนั้น โอ้ ไม้ยืนต้นเนาะ ไว้หั่นละ อันนั้นเป็น ถ้าหากว่าปลูกแล้วๆนี่เป็นไม้สงวนครับ ต้นงู เดี๋ยวเนี่ย เออ โอ้ย มันตอนนี้บ่เพียงคางเลย ลอยเอาบัด เอ้า มา ผู้ใดเป็นคนขุดล่ะเหรอ เอา ขุดเนี่ยมันบ่เสมอกัน <laughs> มองเลิกมองตื้นพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ ทางนี้บ่ทันมีหยังเลยพี่น้องเอ้ย บัดนี้ เบิ่งนำกัน ลุ้นนำกันยาวๆไปเด้อพี่น้องเด้อ มันสิมีอีกบ่นอ แล้วเลยบัด แต่ว่าบ่อนสุดง่ายเด้พี่น้อง ด่างเส้นนี้นี่ถือว่ายาว ยาวส่ำหน่วยสาเลยล่ะ 1,260 คิว อ๋อ มีฝั่งเดียวติปลาเนี่ย อ๋อ แล้วเลย อ๋อ ลงนี่จักหน่อยพี่น้อง กลับไปจักหน่อยหนึ่งนี่ละ เป็นไงฝั่ง ฝั่งนี่มิดอิ่มซิมพี่น้อง เอาเนี่ย อันนี้ปลาจุ่มเนี่ย อ่ะ จั่งค่อยลุ้นตอนไปติด ตอนไหนเฮ็ดอยู่ให้กินเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้มันปลานิล
ปลานิล
อันนี้มันปลาสลิด
ปลา มันนี่นำกันนั่นล่ะ ปลาสลิดอยู่พุ้น อันนี้คือเจ้าของสาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่า โอ้ย
นี่ปลานิล
ปลานิล ปลานิลสอง ปลาสลิดตัวหนึ่ง
ปลาขาวก็มี
ปลาขาว ขาวตาเซียน
พอก้อยดีๆ ตัวนี้
แม่น บัดโธ่ ว่ามันคักอยู่นั่นละ แต่ว่ายังบ่ได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ยามมันแล้วอยู่
เออ ยามมันแล้วอยู่ จักสิหน่อยหลายตัวใส่ ได้ใส่ถุงปุ๋ยเนาะครับเนาะ อ่ะ ติดตามนำกันต่อไปครับพี่น้องครับ ปิ้ง ยายเราว่าพอหวานๆ ครับพี่น้องครับ สุกแน่บ่สุกแน่พะนะ โอ้ จังหันนี่ก็ใส่หมูแดงสิบ่แซ่บกว่านี้ติ <laughs> คัก
ปิดอันนี้ดูเถอะ ปิดอันปิ้งดู
เอา กินแซ่บๆ ยายบัดเนี่ย พุ่นแก้ว โอ้ บึบเข้าไป
แม่นแนวกินเลย
ถ้าพี่จะปิ้งอีกแม่จะได้แม่เก็บ
อื้อหือ
ปิ้งหรือไม่ปิ้ง
มันรสชาติเป็นไงยายเดี๋ยวนี้
หวานอยู่
มันออกหวานจังหน่อย มีปลานิลนะครับเนาะ ทางเดียวปลาสลิด ปลาสลิดกับมันสุกอยู่ แต่ว่ายายเราหิวข้าวว่าซั่นไป
มันเขาก็มันค่ำ
โอ้ ตอนนี้กำลังสิค่ำแล้วพี่น้องครับ โอ้ ฮะ กินหลายๆ ยายเรากินมันเบิดได้นี่ เอาหันได้มาหลายตัวเติบอยู่ดิ
กินตัวเดียวก็หมด
<laughs> เดี๋ยวถอดออกก่อนครับ ไปตั้งของไฟเดี๋ยวก่อน หลังจากที่ หาปลาให้ยายกินหรอกพี่น้อง ผมก็เลยได้ปลาดุกมาตัวหนึ่ง กับปลาเด็กบองนี่ครับ กับข้าวเจ้า ก็ปลาเด็กบอง ท่ามกลางบรรยากาศของอยู่อ่างน้องกระทุ่มเนี่ยพี่น้อง โอ้โห มันหวานเลย แต่ว่าหาลองคนว่าเอาไปลาบงั้นว่า ปิ้งเขาสุกแล้วมั้งเสีย โอ้ พอหันใหญ่เรากินปลานิ่น มันถึกด่าง วันนี้ผมก็เอาปลาดุกให้แล้ว ยายกินปลาดุกเขาเอิญปลานิ่นทุกคน เนี่ย ถ้าว่าไปลาบดี สิมีเนื้อหลายกว่านี้ครับ เพราะมันสิมีเครื่องปรุง แล้วก็พวกหอมซี่กินลงไปอีก ตอนนี้ผมกับโอ้ยหิวข้าวพี่น้องเอ้ย ก็เลยปัจจุบันทันด่วนจักหน่อยหนึ่ง ปิ้งใส่เกลือเลย ฉีกกินทันทีเลย ปลาแดกนี่ครับให้เป็นตัวเป็นตอนเลย ติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ไม่ได้จบคลิปนี่เลย เดี๋ยวผมจะไปก้อยปลาดุกดิบให้กินให้เบิ้ง กันดิ คิดวางกันละ แต่ตอนนี้มันสุกแล้ว ก้อย มันคล้ายๆกันครับไอ้กับเหมือน ปลาสอย ก้อยใส่หมดแดงนะ เสือแบบชนิดที่ว่า ไม่ต้องพันไฟเนี่ย ต่อปัญหาคือว่า ปัญหาได้บ่ดับปลาดุกอ่ะ <laughs> จังหอยรุ่นที่ตามกัน คลิปนี้เบิ้งยายกับหลานกินป่าก่อนนะพี่น้องเด้อ ถือกันนี่ตัวนะ ของไฟก่อน ว้า บ้าถั่ว ปลาแดกเป็นโต กำลังแสบพอดีพี่น้องเอ้ย นะ พวกนี้ ฝนตกหนักพี่น้อง โอ้ ไปใส่มีแต่ป่า หาเชื่อกันไหน ขออนุญาต มันบ่คือปลาสอยดิ ถ้าปลาเขาสอยเนี่ย <coughs> ผมมอมคำโตเลย <coughs> ว้า <coughs> ว้าขออนุญาตหลายๆ ทั่ว <coughs> ว้า